ที่สำคัญไฮโต้ใจลูกเด็ดคักเนาะ
แม่นครับ จ่ายลูกสุดยอดครับไอ้ลูกของเจ้าไม้ครับผม
อ่าแข่งขากันคักนะครับ
แม่นครับไอ้อายุเจ็ดเดือนครับผม
อู้ยินดีคักไฮโต้
แม่นครับตัวนี้ประวัติมาดีด้วยครับไอ้แม่เพื่อนนี่เป็นลูกของเจ้าแบงค์ครับพ่อของก้าวเจริญไอ้อันนี้ที่เด็ดอีกตัวเลยครับผมสิบอกว่าตัวนี้นี่ <laughs> เพิ่งคลอดได้ครับคลอดบ่ได้พอยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับแต่ว่าแข็งแรงดี
ลูกผู้ใดก็แข่งขาไงนะครับ
ลูกเจ้าไม้ครับผม
โอ้ย
เบิ่งควายบ่พอมือกับควายสามเดือนครับต่างกันบ่ครับ
เนาะ <laughs> ฝึกเพิ่นบ่
บ่ได้ฝึกเลยครับ
เพิ่นก็เปลี่ยนดีนะครับ
หอดเวลาก็จับมาทายจังซี่นะครับแบบเรียวๆเลยครับ
พันธุกรรมนี่มาจากไหนครับไฮโต้
ตัวนี้นะครับเป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับผม
ไฮโต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่กับคอกควายห้อยโต๊ดครับจัดรายการครับห้อยโต๊ด
มื้อนี้มีหารายการครับไอ้
แม่ลูกเนาะ
ครับแม่ลูกสามโคมครับแล้วก็เป็นแม่ท้องแล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์ครับ
สำหรับพี่น้องที่เพิ่งเขาเบิ้งคลิปครับฝากเบอร์โทรที่อยู่ครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้นะครับผมแล้วก็ Facebook พี พี Farm ครับ
พี่น้องครับควายหลายตัวแน่เด้อถ้าเกิดพี่น้องเบิ้งหม่องใดชมหม่องใดบ่ชัดเจนให้มาเบิ้งหน้าคอกกับทางควายโต๊ดดีสุดคร
ครับผัมหรือว่าจะทักแชทเฟซไลน์เขามาเบิ่งได้ครับผม
บ เนาะควายโต๊ดเนาะ
ครับ
เอาแบบให้มันชัดเจนไปเลยครับพี่น้องไม่ได้มีปัญหาในการจัดส่งครับเอามื้อนี้กับบรรยากาศค่อนข้างจะเริ่มฮ้อนแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเขาจะเริ่มรายการแรกกันเนาะห้อยโต๊ด
ครับ ครับผม
รายการแรกนี่ลูกคนไหนขึ้นมาดีนะครับ
ครับเป็นลูกเจ้าไม้ครับผมลูกสาวเจ้าไม้ครับอายุหกเดือนกว่าครับผม
ครับ
แม่หนีผสมพันธุ์จะเข้ารอบที่สองแล้วครับผสมกับเพชรสยามครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
เป็นควายที่แม่ใหญ่แม่อ้างนะครับพี่น้อง
ครับผม
ที่สำคัญไฮโต๊ดใจลูกเด็ดคักเนาะ
แม่นครับใจลูกสุดยอดครับไอ้
ป้าลูกคนนี้สูงเท่าไหร่ครับ
ลูกสูงร้อยยี่สิบหกครับผม
อุ้ยคักคักพี่น้องเด็ดนะครับไฮโต๊ดถือว่าเป็นควายแม่ใหญ่ที่ใจลูกเด็ดนะครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ราคาครับ
ราคาเปิดไปห้าหมื่นสองพันบาทครับ
ต่อรองได้เนาะ
แม่นครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีให้ครับหนึ่งร้อยกิโลเมตร
หาหมื่นลำทรงได้ปะครับ
อะไรนะครับผม
หาหมื่นลำทรงได้ปะครับ
ราคานี่ได้อยู่ครับผม
ได้อยู่เนาะพี่น้องครับผมต่อให้เราเด้อพี่น้องมาเอาเด้อครับเป็นควายแม่ลูกที่น่าเลี้ยงนะครับผมแนะนำเลยครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นควายแม่ใหญ่ที่ใจลูกเด็ดไหมครับ
ครับ
ได้ลูกคุ้มแล้วครับ
แม่นครับผม
ลูกสาวเจ้าไม้โอ้ย
สองรุ่นสามครับผม
แข้งขามาคักนะครับ
แม่นครับ
แข้งขาลำโตนะครับพี่น้องกระดูกแข้งขาได้เบิดนะครับทุกส่วนเลยครับ
หน้าเขาครับหน้าหน้าคือจังตัวผู้เลยครับ
โอ้พี่น้องครับบ่ซื้อซี่จังซื้อไหนแล้วครับเป็นควายน้อยนะครับที่มาดีนะครับถือว่าแม่นี่ให้ลูกเกินตัวเจ้าของครับเอาแม่ย่างอีกน้อยครับให้เบื้องหน้านะครับ
หน้าเขาแม่ก็เปิดดีครับหัวหมอท้องเลยครับ
ขอบังหน้าตาหนะครับโอ้หน้าตาสวยครับให้โต๊ด เพื่อเป็นควายที่หนาใหญ่หนางามเนาะ
แม่นครับหน้าเขาเปิดดี
เขาเปิดกว้างครับ ที่สำคัญครับเพิ่นนิ่งเพิ่นเชื่องครับ
แม่นครับ
แต่อกแข้งขาครับ โอ้พี่น้องครับสะอ่อนลูกเพิ่น
ใจลูกสุดยอดครับตัวนี้
<laughs> ราคาก็เปิดพอฟังนะครับให้โต๊ด
ครับผมไอ้ราคานี่ก็ต่อรองได้ครับเพราะกับถือว่าเป็นราคาแบ่งปันครับผม
แบ่งปันกันไปเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ
แต่ก่อนต้องมีแสนปลายๆสองแสนนะครับพี่น้องแม่ลูกงามๆขนาดนี้นะครับ
แม่นครับ
ประวัติพันธุกรรมชัดเจนหลอดครบเนาะ
แม่นครับเอกสารใบหลอดครบเป็นลูกสาวเจ้าไม้ครับแม่ผสมกับเพชรสยามครับที่เขารอบที่สองแล้วครับ
ครับเอาทวนเลยครับให้ต้นราคาประวัติครับ
ครับ ตัวนี้นะครับเป็นแม่ลูกนะครับชุดสองรุ่นสามครับผมแม่เพื่อนผสมกับเพชรสยามครับผมสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ลูกสาวเจ้าไม้ครับ อายุหกเดือนกว่าครับเปิดไว้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทต่อรองได้ครับผม
ครับขันพี่น้องอยากได้เด้อสอบถามต่อรองกับทางควายโต้นะครับผมแนะนำนะครับพี่น้องเป็นควายที่น่าเลี้ยงน่าเก็บน่าพัฒนาครับผมมองว่าราคานี่ได้ลูกกับคุ้มแล้วครับพี่น้องลูกดีถือว่าเด็ดครับแม่เพื่อนเป็นควายที่แม่ใหญ่ใจลูกดีนะครับพี่น้องเอาพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงเด้อแบบนี้ครับราคาสุดคุ้มราคาจับต้องได้ครับ รายการที่สองครับ
ครับผมเป็นแม่ลูกสาวคือกันครับผม ตัวนี้ลูกอายุสามเดือนครับเป็นลูกของนครหลวงครับ แม่เพื่อนนี่สูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับเป็นแม่ลูกแรกครับผม
โอ้ลูกแรกนะครับให้โต๊ด
แม่นครับผมแม่ก็พร้อมผสมเลยครับไอ้
โอ้ยาวครับให้โต๊ด
ยาวครับ
แข้งขาดีนะครับแม่เพื่อน
แข้งขาดี
ที่สำคัญถือว่าใจลูกได้นะครับพี่น้องถือว่าได้เลยนะครับลูกสาวเพื่อนลูกสาวนครหลวงนะครับ
ครับ ลูกสาวนครหลวง
เปิดแพงบ่ให้โต๊ด
สามหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้ครับ
ให้โต๊ดก็เปิดฟังเลยครับ
แม่นครับไอ้ราคานี่คือแบ่งปันเลยครับ
โอ้ราคาแบ่งปันเลยเนาะ โอ้พี่น้องครับแม่เพื่อนยาวแหงกระดูกแข้งขาได้ครับเล็บหนาขาใหญ่หน้าตาสวยครับ ขึ้นนิ่งแท้ให้โต๊ดแม่เพื่อนครับ
ครับ
ฟ้าขนาดแดดร้อนๆนะครับพี่น้องพี่น้องสังเกตเบิ่งครับแม่เพื่อนได้ถือว่าเป็นควายที่นิ่งนะครับเป็นควายที่นิ่งที่เชื่องเนาะผมมองว่าเดี๋ยวเราให้โต๊ดครับมือไม้ต้องหาวิธีไปเลี้ยงครับ
เชื่องนะครับ ครับ เดี๋ยวครับงบ แมนครับงบหน่อยครับสายพัฒนา
ราคาบ่แพงครับพี่น้องราคาจับต้องได้ซื้อใส่เงินก็จังเพิ่นว่าแหละครับพี่น้องเอาแม่ยางวนเลยครับเบิ่งบรรทัดจากน้อยครับ
กำลังสิเต็มครับไอ้กินยาดีดี
อืม โอ้ยผมมาโครงสร้างเพิ่นให้โต๊ด
ครับฉีดยาถ่ายพยาธิให้เรียบร้อยครับน้ำนมก็ดีแล้วครับน้ำนม
ป้าถ่ายกันไงครับพี่น้องโอ้เนื้อหนังกำลังมาครับ บ่แปดเอาให้โต๊ดคือลูกเพิ่นหีดนมเนาะ
แมนครับ
เพิ่นอยากจะ ฟูบผอมแน่จักน้อยนะครับ อีกอย่างนึงเป็นช่วงหน้าแล้งครับพี่น้องแต่ว่าผมมองว่าโครงสร้างเพิ่นดีครับขนาดเป็นควายลูกแรกได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วครับ
ลูกเพิ่นจะห่วงหมู่
โอ้ยหลังตรงดิกเลยครับพี่น้อง เอาแม่ย่างวุ้นเอาหนาเบิ่งครับ
หน้าเขาดีครับตัวนี้ ครับ
ครับ
แม่เพิ่นนี่เจ้าของเก่านี่บอกว่าเป็นลูกของเบิ่มพันล้านครับแต่ว่าบ่มีประวัติบ่มีใบประวัติ
ตัวหน้าตาคล้ายๆนะครับให้ตัว
แม่นครับ
เป็นหัวใหญ่ๆเขาเปิดๆนะครับสไตล์ของเบิ้มพันล้านนะครับ
แม่นครับ
อืมเดี๋ยวแข้งขาครับพี่น้อง
นี่ครับ สายพัฒนา
โอ้ผ่านให้ตัวครับผ่านผ่านครับแนะนำครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่หาควายขับไปเลี้ยงแต่ราคาที่บ่แพงหลายนะครับซื้อตามงบเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ นี่เป็นแม่ลูกสาวครับผม แม่สูง ร้อยสามสิบเจ็ด ครับ ควายลูกแรกนะครับ เป็นลูกสาวของนครหลวงอายุ สาม เดือนนะครับ แม่เพื่อนนี่เป็นลูกของเบิ่มพันล้านครับ เปิดไว้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้ครับ
รายการที่สามลูกผู้ใดให้ตัว
ครับ ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าไม้ครับผม
อ่าแข่งขากันคักนะครับ
แม่นครับอ้ายอายุ เจ็ด เดือนครับผม
อู้ยินดีครับให้ตัว
แม่นครับ ตัวนี้ประวัติมาดีนะครับอ้ายแม่เพื่อนนี่เป็นลูกของเจ้าแบงค์ครับ พ่อของก้าวเจริญ
ตัวนี้ห้อยต้นสนเขาไหมเนาะ
แม่นครับ
โอ้แต่ว่าก็ถือว่านิ่งนะครับ
แม่นครับอ้าย
จัดท่าเป็นนะครับนี่แหละเอิ้นว่าควายพันธุกรรมนะครับพี่น้อง
ครับ
ท่ายงท่ายืนดีดีครับถือว่ามาดีนะครับตัวนี้ครับ
ครับ พันธุกรรมดีครับตัวนี้
อนาคตพ่อพันธุ์เลยเนาะ
แม่นครับ
สูงใหญ่ๆครับให้ต้น
สูงครับ ตอนนี้สูง ร้อยยี่สิบสี่ ครับผม
เปิดแพงมาเนาะ
เปิดไว้ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ เพราะว่าตัวนี้นี่ประวัติเพิ่นก็คือแม่เพิ่นนี่เป็นลูกของเจ้าแบงค์ครับผม สืบประวัติได้ครับ เพราะว่าเป็นควายของคอกของยายเปียนครับ
เพราะว่าเจ้าแบงเคยอยู่แถวนี้เนาะ
แม่นครับผม
พี่น้องครับอีกตัวหนึงนะครับที่มาดีครับอนาคตพ่อพันธุ์เด้อแนะนำครับเลี้ยงกระดูกแข้งขาเลี้ยงโครงสร้างหายห่วงครับพี่น้องที่สำคัญน้องเพิ่นได้ความนิ่งความเชื่องนะครับขนาดสนเข้าไหมครับ
แล้วก็หน้าเขานี่สุดยอดครับ
เบิ่งมันถ่ายอย่างน้อยครับ
หางยาวดีครับอ้าย
อุ้ยถ่ายเพิ่นให้ตัวโด่งคักเนาะ
แม่นครับ
นี่แหละครับควายที่สูงครับบอกเลยครับพี่น้องตัวนี้สูงใหญ่ยาวแน่นอนครับ
แม่นครับ
รออายุตัวนี้พลาดบ่ได้ครับเออเบิ่งแม่เพิ่นเก่าค้างครับเพิ่นก็เลยนิ่งอย่างนั้นพี่น้องปกติควายไหนหุ่นเนี่ยครับส่วนเขาไม่โอ้ก็รอดนะครับไฮโต๊ด
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับอ้าย ดอกเขาเบิ่งครับ
<laughs> อู้พี่น้องครับหน้าเขาก็ยังจะไหม้เลยครับ
หน้าเขาทรงเสียครับ อันนี้ควายบ่ได้เลี้ยงอาหารนะครับ
อืม
มีแต่ปล่อยไปธรรมชาติเลยครับ พี่น้องเอาไปแล้วก็ไปอัดอาหารเอาครับผม เอาโครงสร้าง
ครับผม
เพราะว่าพันธุกรรมมาแล้ว
นี่ละให้ต้นครับควายเจ็ดเดือนต้องประมาณนี้เนาะ
แม่นครับ
เนี่ยครับหัวใหญ่นะครับเขาใหญ่หนารอครับพี่น้องนะอกแข้งขาผ่านครับไอ้ต้นบอกเลยครับตัวนี้ถือว่าผ่านเลยครับ
ครับ
ราคาจับต้องได้พร้อมนะครับ
คือพันธุกรรมก็ก็คือมามาแล้วครับ แล้วก็เราก็ไปอัดเอาโครงสร้างเอาครับ
ก็ถือว่าเป็นราคาที่รุ่นนะพี่น้องไม่ได้แพงหลายนะครับคือว่าถ้าเกิดอ้วนขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาอนาคตก็คือเป็นควายที่ใหญ่นะครับเขาก็ไปต่อได้แบบสบายเลยครับ
แม่นครับ แม่นครับ กำลังสิหัดจูงได้ครับ
กำลังหัดจุงน้องให้ตัวเนาะ
เป็นเชือก <laughs>
แต่ว่ายอมรับนะครับพี่น้องเรื่องกระดูกโครงสร้างนี่โอ้ดีครับ มากนะพี่น้องผมถือว่ามากนะครับ ผมถือว่าตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับพี่น้องที่หาเข้าไปจับสัตว์หรือว่าอนาคตเป็นพ่อพันธุ์นะครับแนะนำตัวนี้เด้อครับ
แม่นครับ
ยินดีพร้อมให้โต๊ด
แม่นครับ
เอาทวนจากน้อยครับ ประวัติเพิ่น
ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวผู้นะครับ อายุ เจ็ด เดือนนะครับ สูง ร้อยยี่สิบสี่ ครับ เป็นลูกของเจ้าไม้ครับผม เอกสารใบเกิดครบ แล้วก็ตัวแม่ของเพิ่นนะครับ สูง ร้อยสี่สิบห้า นะครับ เป็นลูกของเจ้าแบงค์ครับผม เป็นพ่อของเก่าเจริญนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยสืบประวัติได้เลยครับ ชัดเจนนะครับผมที่ไปที่มา
ครับผมเพราะว่าเจ้าแว่งก็เคยอยู่เป็นแถวนี้เนาะ
แม่นครับอยู่ฟาร์มตรงข้ามกันเลยครับ
มีลูกมีหลานนะครับหลายตัวแล้วนะครับ
อันนี้แบ่งมาจากฟาร์มตรงข้ามกันเลย
โอ้ชัดเจนเลย
แม่นครับผม
สำหรับพี่น้องที่อยากนะครับมาเบิ้งแม่นะครับกลับมาได้เนาะห้อยตุ๊ดเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าราคานี่ถือว่าหนารุ่นนะครับ พี่น้องว่าแพงดอกนะครับได้ควายตัวขนาดนี้
ครับ ได้พันธุกรรมดีๆไป
เนาะพันธุกรรมสองสั้นครับ
แม่นครับผม
โอเคครับไปแม่พาเพื่อนเขาคอเลยครับเรื่องต่อไปครับ รายการไอซีครับไฮตุ๊ด
ครับผมไอ้อันนี้ที่เด็ดอีกตัวเลยครับผม สิบอกว่าตัวนี้นี่ เพิ่งคลอดได้ครับคลอดบ่ได้พอยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ แต่ว่าแข็งแรงดี
ลูกผู้ใดก็แข่งขันไงนะครับ
ลูกเจ้าไม้ครับผม
โอ้ย ที่เด็ดครับไฮตุ๊ด
ครับผม
ป้าดพี่น้องครับเบิ้งสะดือเพิ่นยังไม่แห้งเลยครับ
ประมาณคลอดได้แปดชั่วโมงนี่แหละครับไอ้
อู้แข็งแรงแห้งไฮตุ๊ด
แล้วก็ส้นสูงแรกเกิดนะครับแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
อีแข้งขาพี่น้อง แข้งขาใหญ่ยาวกระดูกกระเดี่ยว
ปานควายอายุเดือน
<laughs>
ขนาดเพิ่นได้พอมือครับ
กระดูกกระเดี่ยวใหญ่ครับ
แม่นครับ
เอาประวัติแม่เพิ่นไฮตุ๊ด
แม่เพิ่นนี่เป็นลูกสาวของนครหลวงครับ แล้วก็ลูกซ้ายนี่เป็นลูกซ้ายเจ้าไม้ครับ
แม่เป็นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ป้าดแม่เพิ่นก็ให้ลูกคักแต่ครับไฮตุ๊ด
แม่นครับไอ้
พันธุกรรมแม่เพิ่นมาดีเนาะ
แม่นครับ
บวกกับเจ้าไม้นะครับพี่น้องลูกเพิ่นนี่ออกมาดีคักนะครับอุ้ยสูงใหญ่แหงลูกเพิ่นครับละ
แข้งขาครับ แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเป๊ะๆเลยครับ
แต่ก่อนนี่ตอนเพิ่นท้องใหญ่เป็นจังไดไฮตุ๊ด
ตอนท้องเนี่ยเพิ่นอ่างครับปานนี้
อ่างเนาะ
ส่วนสูงเพิ่นนี่ตอนนั้นนั่นร้อยสี่สิบห้าเลยครับพอคลอดแล้ววัดได้ร้อยสี่สิบเจ็ดพอดีเลยครับ
โอ้นี่มีส่วนครับพี่น้องคือควายหนักท้องนะครับเฮ็ดให้ย่อนเนาะ
แม่นครับ มันมันอ่างบักคักเลยครับเราบัดที่นี่เบิ่งเบิ่งน้ำไตเลยครับอ้ายน้ำนมดี
<laughs> อุ้ยเบิ่งสะดือเพิ่นพี่น้อง
เบิ่งควายบ่พอมือกับควายสามเดือนครับต่างกันบักคัก
เนาะ <laughs> ป้าดราคาได้ปะเนี่ยไฮตุ๊ด
ราคานี่เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
โอ้ยเขาต้นก็เปิดถึงแท้
ราคาแบ่งปันเลยครับอ้ายคืออนาคตนี่บ่ต้องห่วงครับตัวนี้
ป้าดพี่น้องครับเลี้ยงลูกใหญ่นะครับ
แม่นครับแล้วก็
ได้ทุนคืนแล้ว
ควายนี่เพิ่งได้ลูกตัวที่สองนะครับ
แม่ยังสดยังใสครับพี่น้องลูกสาวนครหลวง
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ยพี่น้องครับควายหนาเลี้ยงครับป้าสอนราคาครับพี่น้องใส่ทุนบ่หลายนะครับคือได้พันธุกรรมทั้งนครหลวงแล้วก็ได้ของเจ้าไม้เนาะ
แม่นครับ เรื่องการจ่ายลูกนี่เจ้าไม้บ่ต้องห่วงเลยครับ
โอ้เด็ดครับพี่น้อง
อันนี้คือคือรับประกันเลยครับว่าเป็นลูกเจ้าไม้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs>
เพราะว่าซื้อออกจากคนเลี้ยงมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอ้สอนน้ำไม้ตัวครับซื้อมือเดียวเนาะ
แม่นครับผม
ตื่นสองมาออกเลย
ตื่นตื่นสองมาออกเลยครับ <laughs> ตอนแรกว่าสิได้มาขายแบบว่าพร้อมกินน่องสินะครับ
ครับ อ่า เป็นไหมครับแม่โอ้ยคนสิหมานเนาะ นี่แหละครับพี่น้องส่งต่อพันธุกรรมดีๆเด้อให้พี่น้องไปเลี้ยงต่อครับลูกสาวนครหลวงลูกชายเจ้าไม้ครับเป็นควายหนาเลี้ยงนะครับโคมนี่น้ำเลยครับ
เบิ่งหน้าเขาครับ
เบื้องหน้าตานะครับ
หน้าเขาดีครับว่า
ฟ้าคือหัวใหญ่ได้ไฟตัว
นะครับ เบิ่งครับหน้าเขาเปิด
อุ้ยหัวใหญ่เขาใหญ่ครับอุ้ยหน้างามครับพี่น้อง ฟ้าเล็บเพิ่นไหมครับ เล็บหนาเล็บชิดนะครับ
แม่นครับ
ขยันไม่ให้ลูกดีเนาะ
แม่นครับผม
พี่น้องมึงนะครับแข้งขาเพิ่นใหญ่ครับป๊าดแม่นี่ไหมครับ ผมถือว่าแม่นี่ ยังใหญ่ได้หลายครับพี่น้อง
แม่นครับ
โอ้ยราคาเกินคุ้มให้โต๊ด
แม่นครับอ้าย แต่ก่อนนี่มีหลักแสนครับ
<laughs> โอ้ยบ่ว่าแล้วครับแต่ก่อนนี่พี่น้องเอ้ยสองแสนญาติกันครับ
ครับเบิ่งเบิ่งลึงมันครับอ้ายปานปานงัว
อืม
แม่เพิ่น
โอ้นี่แหละครับสไตล์นครหลวงแบบนี้ครับ
แม่นครับ
เนาะเป็นเรื่องกินยอนเนาะ
เบิ่งเลยครับ สุดยอด
อุ้ยคักคักครับพี่น้อง
น้ำนมดีพร้อมครับ ขนาดยังบ่พอมื้อเด้ครับนี่ ยังบ่ถึงสิบชั่วโมงเลยแปดชั่วโมงเนี่ยครับคลอดได้นะแข็งแรง
เนาะ โอ้ยคนห่างพี่น้องเอ้ยปานนั้นมือละครับเป็นคนห่างลูกเพิ่น กินนมเก่งไปให้โต๊ด
กินนมเก่งครับอ้ายบ่บ่ได้บ่ได้จับบ่ได้หยังเลยครับ
เก่งกันเนาะ
คือออกได้พอแห้งแล้วก็ลุก
เก่งไหมพี่น้องแข็งแรงคักแลนวนเลยครับ
เบิ่งหน้าเขาครับ สุดยอด แข้งขา สูงแรกเกิดถือว่าคักเติบครับร้อยร้อยเอ็นสูงแปดสิบห้าเซนนะครับ
เนาะสูงครับ ผมมองวางสิไม่ให้ตัว ลูกผูกกระซางครับ
แม่นครับ
แม่เพิ่นให้ลูกดีขนาดนี้โตเพิ่นดีขนาดนี้ราคาซ้ำนี่เด้อครับพี่น้องหาใส่บ่ได้แล้วครับ
แม่นครับ เบิ่งคือเป็นควายทรงลูกอยู่แล้วครับตัวนี้ เบิ่งการจ่ายลูก
เอาถามจากน้อยนะให้โต๊ดไปซื้อมาไหนครับที่แรก
ตัวตัวนี้นี่ซื้อมาซื้อมาคู่กันได้ครับอ้ายเป็นอีกตัวหนึ่งร้อยห้าสิบสามแต่ว่าลูกค้ามาปิดไปแล้ว
โอ
อยู่คอกเดียวกันเลย
้
ตัวนั้นจะเป็นลูกของเหินฟ้า
ครับ
ครับ ก็เลยได้ตัวนี้มาพร้อม
เอาพี่น้องครับถือว่า ควายดีนะครับควายเด็ดลงมาอีกแล้วครับผู้ใดไว้ผู้ใดได้เด้อนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอาให้ต้นครับจากน้อยครับประวัติเพิ่นคร่าวๆครับ
ครับ ไอเป็นแม่ลูกครับผม แม่ลูกผู้นะครับ ลูกเพิ่งคลอดครับ แม่เพิ่นนี่เป็นลูกของนครหลวงครับ แล้วก็ลูกชายเจ้าไม้ครับผม แม่ส่วนสูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ลูกแรกเกิดวันแรกเลยครับผม ยังไม่ถึงวันนะครับแปดสิบห้าเซนติเมตรครับผม
ครับ
ถือว่าเด็ดครับ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทต่อรองได้ครับผม
รายการที่หารายการสุดท้ายครับให้ต้น
ครับผม อันนี้เป็นแม่สาวครับผม สาวท้องแรก
โอ้แม่ โอ้เป็นแม่สาวดีครับ
ครับ สาวท้องแรกครับ ฟันหนึ่งคู่
โอ้ขึ้นมาดีนะครับไอ้ตุ๊ด ว้าคือท่ายืนเพิ่นไหมครับ
แม่นครับ สุดยอดครับอ้าย
เขาได้จัดท่าป่ะครับ
บ่ครับ
เขาได้ฝึกเพิ่นบ่
บ่ได้ฝึกเลยครับ
เพิ่นก็เปลี่ยนดีนะครับ
ฮอดเวลาก็จับมาถ่ายจั่งซี้ล่ะครับอ้ายแบบเรียวๆเลยครับ
พันธุกรรมนี่มาจากไหนครับไอ้ตุ๊ด
ตัวนี้นะครับเป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับผม เกิดจากแม่สายตางครับ แต่ว่ามาไทยแล้วครับ หางดำนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำมาแล้ว แล้วก็ปลายหูมาดีครับผม หน้าหน้าเขานี่เป็นไทยแล้วเด้ครับอ้าย
ครับ
ท้องจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับตัวนี้
ต้อง
ท้องกับเจ้าไม้ครับผม
รับประกันเนาะ
ประกันท้องครับตรวจท้องแล้ว
อ่า ราคาเลยครับ
ราคานี่เปิดไว้สี่หมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับ
โอ้ย มาต้นก็เปิดฟังนะครับ
แม่นครับ ราคานี่เปิดแบ่งปันเลยครับ
<laughs> ป้าดพี่น้องครับ ราคาสี่หมื่นสามพันนะครับ ว่าไก่ส่งฟรีเนาะ
แม่นครับผม
นี่ โอ้สวรรค์ครับพี่น้อง ราคามาแพงได้ตัวดีไปเลี้ยงครับ ซื้อหนึ่งได้สองเด้อถือว่าเป็นราคาสุดคุ้มครับ
อนาคตนี่น่าจะไปแปดร้อยห้าสิบได้ครับอ้าย
มีรุ่นครับไอ้ตัว
แม่นครับ
โครงสร้างเพิ่นดีไหมครับ เพิ่นได้เลี้ยงเนาะพลังน้ำนมนะครับของแม่เพิ่นนะครับ
แม่นครับ ตอนนี้ส่วนสูงมาร้อยสี่สิบหกแล้วครับ
อืม ป้าเล็บขึ้นหนาขาก็ไงนะครับ โอ้สาวทองแหล่ไหมครับพี่น้องมาดีครับ
ครับ คือกันกับตัวก่อนเลยครับ จะทรงเดียวกัน
ตัวที่ผมมาถ่ายคลิปคลิปคลิปก่อนๆเนาะ
ครับแต่ว่าตัวตัวนั้นจะมาตาแต้มชัดกว่ากันอยู่ครับ
อ๋อ โอ้ยหนาไงเขาไงครับ ป้าไผ่ต้นเพิ่นก็เชื่องคักเลยเนาะ
ครับผม
อุ้ยเบิ่งน้องเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง ขนาดแดดร้อนๆนะครับ เพิ่นก็ยังได้คมนิ่งนะครับคมเชื่องนะครับบ่ฮ้นบ่หายนะครับ มือไม้แนะนำครับ หาไม่หนีไปเลี้ยงเด้อ หาวนอนละอ่ะเบิ่งหน้าอกครับ
ครับ
พี่น้องครับ เป็นควายที่กระดูกแข้งขาดีดีครับ ยอมรับเลยครับตัวนี้อนาคตดีแน่นอนครับสำหรับพี่น้องที่หา อนาคตแม่พันธุ์ไปกินคอกเด้อแนะนำเนาะให้ต้นเนาะ
ครับ อันนี้คือคือลูกออกมาไทยแล้วนะครับ ลูกจะได้ก็ออกมาไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับตัวนี้
อืม โอ้ยงามงามครับให้ตัวพานครับ ผมขอใส่คำว่าสามพันซะเนาะ
ครับผม
ราคาจับต้องได้พร้อมครับ
ตัวนั้นก็ได้ไปออกบ้านแฮดครับ แม่แม่ที่แล้ว
คล้ายๆกันเนาะ
แม่นครับ
อืมแต่ว่าตัวนี้ทรงแบบว่ากระดูกใหญ่กว่าแล้วก็เขาใหญ่กว่าเนาะ
แม่นครับผม
อืม
เขาจะทรงคล้ายๆกันเลยครับ
ครับ
ครับผม
ตัวนี้ห้อยต้นมองว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างนี้ครับ
ตัวนี้นี่ครับได้ได้เรื่องโครงสร้างครับ เพราะว่าเขาสิพัฒนาเป็นควายยักษ์นี่ก็ต้องเอาโครงสร้างมาก่อนครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นพัฒนามาจากสายต่างแล้วครับ มาไทยเบิดแล้ว คือหน้าเขานี่คือไปไทยแล้ว
ครับ
นะครับ แข้งขาหางได้เบิดครับ แล้วเขาก็เติมพอไทยเข้าไปครับ อันนี้ก็ใส่เจ้าใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับผม ท้องเจ้าใหม่นะครับจะเข้าเจ็ดเดือนครับผม หกเดือนกว่านะครับ ส้นสูงร้อยสี่สิบหกครับผม เปิดไว้ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท ต่อรองได้
ครับ พี่น้องครับแนะนำอีกตัวหนึ่งเด้อเป็นควายแม่สาวที่มาดีครับท้องพอดีพร้อมเลี้ยงกระดูกแข้งขาเลี้ยงหน้าตาโครงสร้างมาครบจบทุกอย่างนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่มีเงินนะครับบ่หลายได้ตัวดีไปเลี้ยงเลยครับอ่ะให้ต้นครับเดี๋ยวฝากจะน้อยสำหรับพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ
ครับผมฝากพ่อพี่น้องครับเบิ้งให้จบคลิปครับผมส่วนราคานี่เฮากับต่อรองได้ครับแล้วก็ส่งฟรีให้ร้อยกิโลเมตรครับอยากเบิ้งรูปภาพเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมก็ทักแชทเฟซไลน์เข้ามาได้นะครับขอเบิ้งได้ครับมาเบิ้งหน้าคอกก็ได้ครับจับ จี พี เอส มาเลยครับ พี พี ฟาร์ม นะครับผมถึงฮอดหม่องเลยครับผมบ่ให้ผิดหวังครับการรับประกันก็คือรับประกันหนึ่งเดือนครับผมถ้าควายท้องก็คือประกันท้องถ้าไม่ท้องให้ฟรีครับผม
ได้ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณห้อยตุ๊ดหลายๆครับกับแม่เนาะที่เป็นคนจับครับก็ขอให้สุขๆหวานๆครับขอให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงต่อเนาะห้อยตุ๊ดเนาะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับผม